อร่อยนะคะ สูตรนี้จะกรอบนอกนุ่มในค่ะ ได้เวลาทานแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบตุ๊กกะแมวพาแซ่บแบบบ้านๆอีกเหมือนเดิมค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆนะคะ จะเป็นเมนูเกี่ยวกับเทศกาลกินเจของเราค่ะ พี่ตุ๊กจะพามาทำทอดมันข้าวโพดค่ะ พร้อมทำน้ำจิ้มถั่วนะคะ แบบง่ายๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะทานทอดมันข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบเครื่องปรุงและส่วนผสมและวิธีทำเลยค่ะทุกคน วัตถุดิบอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือข้าวโพดค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กใช้ข้าวโพดอยู่2ฝักนะคะ ค่ะ แป้งทอดกรอบอเนกประสงค์ค่ะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ อันนี้ใช้ตาว่าวนะคะเพื่อนๆ เกลือ 1ช้อนชาค่ะ ผงฟู 1ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย 1ช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุงทอดมันข้าวโพดก็มีแค่นี้ค่ะ เรามาดูในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ พี่ตุ๊กก็ใช้ถั่วลิสงค่ะ ตำบุบๆไว้นะคะ น้ำตาลปี๊บ 2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะขามเปียก 2ช้อนโต๊ะค่ะ พริกป่น 1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำส้มสายชู 1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเปล่า 1ถ้วยนะคะ ค่ะ เครื่องปรุงทุกอย่างพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาฝานข้าวโพดกันเลยค่ะเพื่อนๆ ซอยข้าวโพดเลยนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ลงมือทำขั้นตอนต่อมาเลยค่ะทุกคน เทแป้งลงใส่ชามนะคะ แป้งทอดกรอบค่ะ เทแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปต่อค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่เกลือ 1ช้อนชาค่ะ ใส่ผงฟู ใส่หมดเลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปนะคะ ค่ะ ก็คลุกเคล้าคนแป้งให้ละลายเข้ากันค่ะ ค่อยๆเติมน้ำลงค่ะ พอได้ที่เราก็ใส่ข้าวโพดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ เมื่อเราดูได้ที่แล้วเราก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยค่ะทุกคน ค่ะ ไฟร้อนเราก็ลงทอดเลยค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะอย่าไฟแรงค่ะเพื่อนๆ ค่ะแล้วก็ตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ข้าวโพด2ฝักนี้พี่ตุ๊กทอดได้3ครั้งนะคะ ก็เกลี่ยๆไม่ให้ข้าวโพดติดกันค่ะ รอบที่3ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทอดมันข้าวโพดแบบง่ายๆเราก็ตัก พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเหมือนเดิมค่ะ เราก็มาทำในส่วนของน้ำจิ้มเลยค่ะเพื่อนๆใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะประมาณ1ช้อนชานะคะเพื่อนๆ แล้วก็เปิดแก๊สค่ะ ใส่น้ำส้มลงไปค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะใส่ไป2ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ชอบเปรี้ยวมากแล้วค่อยมาเติมทีหลังเอาค่ะ เราก็คนน้ำตาลให้ละลายค่ะ น้ำตาลละลายแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ คนเรื่อยๆค่ะไม่งั้นเขาจะไหม้ค่ะ น้ำเชื่อมเราดูให้ความเหนียวเขาพอดีนะคะไม่ข้นแล้วก็เหลวมากเกินไปค่ะถ้าข้นมากพอเราเข้าเย็นแล้วเขาจะแข็งตัวนะคะ เคี่ยวไปสักพักหนึ่งค่ะ อันนี้ได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆเหนียวพอดีแล้วค่ะ พอดีก็ปิดแก๊สเลยค่ะ พี่ตุ๊กไม่ได้ปรุงพริกป่นกับถั่วลงไปในหม้อนะคะพี่ตุ๊กปรุงข้างนอกค่ะ ค่ะเราก็ตัก ใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาขั้นตอนต่อมาก็ใส่พริกป่นเลยค่ะ ชอบเผ็ดมากเราก็เพิ่มจำนวนพริกป่นได้ค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงลงไปเลยค่ะ ค่ะเราก็มาคนให้เข้ากันค่ะ น้ำจิ้มเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทอดมันข้าวโพดเจแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆทำกินเองแบบง่ายๆเลยค่ะทุกคน อร่อยนะคะสูตรนี้จะกรอบนอกนุ่มในค่ะได้เวลาทานแล้วค่ะ พี่ตุ๊กทานแล้วนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะ กรอบอร่อยมากๆเลยค่ะอร่อยจนหยุดไม่ลงเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆก็ลองทำทานดูนะคะทำง่ายๆค่ะทอดมันข้าวโพดเจค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ พี่ตุ๊กขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปถัดๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ